ปีกไก่ย่างส้มตำแล้วก็ น่องปีกไก่ย่าง ด้วยหม้อ air fryer แล้วก็ส้มตำ ผักสลัด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้มาพบกันนิวบีเอ็น Channel อีกแล้วค่ะ มื้อนี้นิวบีเอ็นสิพามากิน ไก่ปีกไก่ย่างกรอบๆแล้วก็ส้มตำแล้วก็สลัดแล้วก็ใบสะระแหน่เนาะค่ะเนาะ ก่อนสิไปกินก็ฝากขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมนิวบีเอ็น Channel นิวบีเอ็นก็ไปเยี่ยมสุผู้สุคนอยู่เด้อค่ะเด้อจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไอ้ เพื่อนๆสุผู้สุคนนั่น เขียนจดหมายน้อยไว้เนาะนิวบีเอ็นก็สิไปตามจดหมายน้อยไว้เนาะค่ะเนาะเพิ่นไม่ก็รอจาก สามสี่ มื้อแหน่เด้อค่ะเด้อนิวบีเอ็นไปหาสุผู้สุคนล่ะขอบคุณหลายๆค่ะมามาอันมื้อนี้มากินตำบักหุ่งกับปีกไก่เหมือนกันตอนแรกว่าสิกินอัน ปีกไก่เล่นแล้วเอาไปมาโอ๊ย ก็สิหาแนวกินกลับก่อนสนุก มามาพี่น้องค่ะ อืมแซ่บ ตำบักหุ่ง กินแต่แนวเก่าอย่าเบื่อกันเด้อพี่น้องค่ะ มันบ่อยากกินแนวอื่น ตอนแรกว่าจะกินแต่ ปีกไก่เล่น ก็เลยโอ๊ยแล้วตำหุ่งก็น่าสนุก เป็นน้องหนึ่งกินไก่ทอด อืม แซ่บหลาย เก็บบักทั่วเก็บบักทั่วจากสวนมาใส่พร้อม ซื้อสะระแหน่มาเฮ็ดน้ำยาขนมเสร็จแล้วไปขี่ข้างแล้วบ่ได้เฮ็ดซ้ำ นี่ก็ตำหุ่ง ย่างปีกไก่กรอบๆแซ่บครับ ย่างใส่หม้อ air fryer แซ่บคักพี่น้อง กรอบ โอ้ย อืมแซ่บๆ มามาเพื่อนๆได้หยังกินแลง นิ้วเบียนกินตำหุ่งกับผัก อืม อืมย่างกระดูกไก่แซ่บๆ นี่เบียนก็สิกินเบิดนี่ล่ะแต่ว่าเหียงสิบ่อน อากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง มื้อเช้าตื่นขึ้นหนาว เย็นบ่แม่นหนาว โอเคพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามันสิโดนพูดเดี๋ยวนี้เวนก็สิกินต่ออยู่อั่นขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ เพื่อค่ะเพื่อนๆสุผู้สุคนขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อโชคหมานสุผู้คนให้ผ่านกดสุผู้สุคนแล้วก็ดูแลร่างกายขอให้เฮงๆรวยๆสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Thank you บ๊ายบาย